สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภาพรเชี่ยวชาญ ชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะ ทิพย์เกิดเมื่อวันที่ 6 เดือนธันวาคม พศ 2535 ค่ะ ตอนนี้ทิพย์มีส่วนสูง 162 เซนติเมตร และหนัก 49 กิโลกรัมค่ะ ปัจจุบันทิพย์กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ค่ะ กิจกรรมที่ผ่านมานะคะ ในโรงเรียนของทิพย์ก็จะมีโครงการ To be Number One ซึ่งโครงการ To be Number One นี้ก็จะเป็นกิจกรรมนันทนาการ แต่ละกิจกรรมก็จะเกี่ยวกับความบันเทิงค่ะ ซึ่งทิพย์ได้รับมอบหมายจากคณะคุณครู ให้เป็นประธานโครงการนี้ค่ะ โครงการนี้ก็จะมีกิจกรรมที่เราทำขึ้นทุกปีนะคะ เช่นกิจกรรมร้องเพลง ประกวด เต้น หรือแสดงละคร แล้วก็พิธีกรเป็นต้นค่ะ ก็จะมีทิปนำเพื่อนๆ และก็น้องๆทำกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ ค่ะสำหรับคติประจำใจของทิพย์นะคะก็คือ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ค่ะ คือ คติประจำใจนี้ที่ทิพย์บอกว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ คือถ้าเราพยายามแล้วก็อดทน มุ่งมั่นในสิ่งที่เราอยากจะทำมุ่งมั่นโดยที่เราไม่ท้อถอย สิ่งนี้ทิพย์เชื่ออยู่แล้วว่า ถ้าความพยายามของเราอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ย่อมอยู่ที่นั่นค่ะ ค่ะสำหรับความสามารถพิเศษของทิพย์นะคะ ร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เพลงสตริง เต้น ฟ้อนรำ พิธีกร และเดินแบบค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทิพย์ก็ได้นำผลงานของทิพย์นั่นก็คือการร้องเพลงไทยลูกทุ่งมาฝากกับพี่ๆทีมงานให้ได้รับฟังกันค่ะ ซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่งของหญิงทิติการที่มีเพลงชื่อว่าเขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตา ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับฟังได้เลยค่ะ คำว่ารัก ที่เธอเขียนใส่ใจฉัน ผ่านคืนวัน ก็ยังฟังตรึงเสมอ สีหมึกชัดขึ้นทุกวัน คำว่าฉันนั้นรักเธอ วันไหนเธอไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา เมื่อบังเอิญ เห็นเธอควงใครอีกคน ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา ยืนมองเธอสุขกับ เขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า จะลืมภาพเจ็บติดตา แค่เดิน จากไป ค่ะได้ฟังกันแล้วนะคะนี่คือเพลงที่ทิพย์ยกตัวอย่างมาเท่านั้นเองค่ะยังไงก็ขอฝากพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะรบกวนรับพิจารณาแล้วก็ช่วยติชมในผลงานของทิพย์ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ทิพย์ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวและขอกำลังใจจากพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับสุดยอดสารคดี View World สารคดีมิติใหม่ที่จะผสานสรรพชีวิตรวมเป็นหนึ่งแต่ในช่วงนี้นะคะเราขอพาคุณผู้ชมไปท่องแหล่งอาณาจักรของเหล่าแมลงก่อนค่ะแต่ก่อนอื่นต้องขอถามคุณผู้ชมก่อนนะคะว่า บนโลกใบนี้ของเรามีแมลงทั้งหมดกี่ชนิดค่ะ ค่ะบนโลกใบนี้ของเรามีแมลงทั้งหมดประมาณ 20-50 ล้านชนิดถือว่ามากเลยทีเดียวนะคะ แต่คุณผู้ชมจะรู้จักคำว่าแมลงมากกว่านี้หากคุณผู้ชมได้ชมสารคดีชุดนี้ค่ะกับสารคดีตอนแมลงมรณะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ จากสารคดีชุดแมลงมรณะที่เราได้ชมไปนั้นนะคะคงบอกได้แล้วนะคะว่าอาณาจักรของแมลงนั้นยิ่งใหญ่ยากที่ใครจะมารุกรานได้ค่ะแม้แต่ตัวมนุษย์ของเราเองบางครั้งก็ต้องพลั้งพลาดจนได้รับบาดเจ็บจากเจ้าแมลงตัวเล็กๆเหล่านี้แต่สุดท้ายแล้วหนทางที่ดีที่สุดก็คือการที่เราไม่ไปรุกรานหรือสร้างความเดือดร้อนให้แก่กันค่ะเพียงแค่นี้มนุษย์และแมลงก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขค่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้ว สารคดีวิวเวิลด์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ